ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากจบเรื่องไพ่ไป ตอนนี้เป็นโจทย์ทั่วๆไปบ้าง ในการแข่งขันฟุตบอลครั้งหนึ่ง มีทีมที่สมัครเข้าแข่งขันทั้งหมด แปด ทีม ในรอบแรกจะจัดแข่งขันแบบพบกันหมด และจัดแข่งวันละสองคู่ และจัดแข่งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกวัน แต่เว้นวันเสาร์และอาทิตย์ ถ้าให้สองคู่แรกเริ่มแข่งกันวันพุธ แล้ววันสุดท้ายของการแข่งขันรอบแรกคือวันใด ทั้งบอกว่าในการแข่งขัน ฟุตบอล นะครับ มีทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมด แปด ทีม แล้วแข่งแบบพบพบกันหมด จะจัดแข่งวันละสองคู่ สิ่งแรกที่เราต้องคิดก็คือมันจะมีการแข่งขันกี่คู่ล่ะ มีกี่แมตช์ ถูกป่ะครับ หนึ่งคู่การแข่งขัน เราใช้กี่ทีม ให้ลองคิดอย่างนี้ หนึ่งคู่เราใช้ สองทีม ถูกป่ะครับ ดังนั้นถ้าเราไปหา มาว่าการใช้สองทีม การเลือกออกมาสองทีมพร้อมกันน่ะ มีเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับเท่านั้นคู่เลยป่ะครับ สมมุติว่าถ้าพี่แบงค์มีสามทีม A B C ถ้าเป็น A เจอกับ B A เจอกับ C แล้วก็ B เจอกับ C ป่ะ ก็มีสามคู่ป่ะครับ มันเปรียบเสมือนกับเรื่องของ สาม ซี สอง ไหม ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ พี่แบงค์ก็บอกว่า โอเค ก่อนอื่นไปหา แปด ทีม นี่คือทีมทั้งหมดที่เรามี แล้วเราต้องใช้ สอง ทีมในการสร้าง ดังนั้นจึงเป็น แปด ซี สอง แปด ซี สอง ก็คือ แปด คูณ เจ็ด หารด้วย สอง คูณ หนึ่ง ซึ่ง สอง ตัดนี่ก็คือได้ ยี่สิบแปด คู่ มันได้ ยี่สิบแปด วิธี ในการเลือก สอง ทีมออกมา ถ้าเป็น ยี่สิบแปด วิธีก็เท่ากับมี ยี่สิบแปด คู่ พอบอกว่ามี ยี่สิบแปด คู่ ถามว่าใช้กี่วัน หนึ่ง วันใช้ สอง คู่ ก็แปลว่าใช้ สิบสี่ วันถูกปะครับ เริ่มต้นจากวันพุธ แล้วยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ ก็พุธพฤหัสศุกร์ จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ จันทร์อังคารนะครับ อันนี้ สิบ วันละ แล้วก็พุธพฤหัสศุกร์ จันทร์ วันที่ สิบสี่ จะอยู่ตรงนี้ปะครับ แปลว่าวันสุดท้ายของการแข่งในรอบแรกคือวัน จันทร์ เป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ เอ่อ เวลาทำโจทย์ทั่วๆไปเนี่ย ให้เราดูว่า สิ่งสำคัญที่ต้องการ ถ้าเขาไม่ได้บอกมา เราจะต้องรู้เอง ว่าโจทย์ข้อนั้นเนี่ย อย่างข้อนี้เขาบอกว่า หนึ่งคู่ เราจะต้องใช้สองทีมอันนี้อันนี้เขาไม่ได้บอกมาแต่เราต้องคิดเอง สิ่งที่เขาอยากรู้เขาคือเขาอยากรู้ว่ามันจบที่วันวันไหน แปลว่าพี่แบงค์จะต้องไปหาจำนวนวันที่ใช้ จำนวนวันที่ใช้มันเกี่ยวกับ จำนวนคู่ที่เกิดขึ้นจำนวนคู่การแข่งขัน ดังนั้นหนึ่งคู่อ่ะมันใช้สองทีม keyword ของข้อนี้คือเราจะต้องแปลออกมาให้ได้ว่าเราต้องใช้สองทีม ถ้าเราลองยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ จับมือแล้วกัน สมมุติว่ามีห้าคน มาร่วมงานปาร์ตี้แล้วธรรมเนียมของฝรั่งคือใช้การ shake hand คือการจับมือ ทุกคนต้อง shake hand ต้องจับมือกันหมด ถามว่าจะมีการจับมืออยู่ทั้งหมดกี่ครั้ง ถามว่าจะมีการจับมือทั้งหมดกี่ครั้ง ในหนึ่งการจับมือ เราต้องใช้คนกี่คน เราใช้สองคนปะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์อยากจะรู้ว่ามีการจับมืออยู่กี่ครั้ง มันก็คือห้าคนเลือกออกมาสองคนปะ มาจับมือกันทีละคู่ทีละคู่ ซึ่งก็คือมีการ shake hand อยู่ทั้งหมดสิบครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้น keyword ข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าต้องใช้สองคน แต่เราต้องรู้เองว่าในการที่สร้างการจับมือนั้น มันใช้สองคนนะ ให้พยายามมองว่าสิ่งที่โจทย์อยากได้มันเกิดจากการที่เราต้องใช้อะไรบ้าง เอามาคำนวณ นะครับตอนนี้นี่คือโจทย์ลักษณะทั่วไปที่เริ่มสอนนะครับอันนี้คือข้อยี่สิบเอ็ดครับ